สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ Champ เซลล์นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Ford ปทุมนะครับวันนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับจะทุ่มหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผมวันนี้เป็นเคสที่เร่งด่วนสดๆนะครับผมนะฮะแต่งรถภายในหนึ่งวันนะครับแล้วก็รับรถตอนเย็นเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กับลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถนะครับรถตัวนี้เป็นรุ่น XLT นะครับมาเป็น Next Gen Ranger ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็น XLT เกียร์ธรรมดานะครับราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะตัวนี้ตกแต่งยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับตกแต่งนะฮะถามว่าแต่งเยอะไหมอ่าพอสมควรนะครับตัวนี้ด้านบนโดดเด่นได้ชัดที่แบบดูดุดันแบบนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปสองฟิตนะครับตัวนี้นะฮะสกู๊ปสองฟิตตัวนี้เป็นสีน้ำเงินตัดด้วยดำด้านนะครับมาพร้อมกับโลโก้แรดนะครับที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมเสริมความหล่อเข้ามานะครับก็จะเป็นคิ้วนะครับผมรอบข้างแบบมีหมุดอย่างนี้ที่มาให้มันเข้ากับสไตล์ของแม็กนะครับผมนะฮะตัวนี้แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับผมนะฮะออฟลบอยู่ที่สิบแปดนะครับตัวนี้แล้วก็ยางนะครับผมนะฮะจะเป็นยางของ Cosmic นะครับผมตัวนี้นะฮะซีรีส์ยางอยู่ที่สองหกห้านะฮะทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็นะฮะตัวนี้ตัวรถไม่ได้โหลดนะครับเป็นความสูงแบบเดิมๆจากตัวรถนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับพี่ทองคำครับวันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับอ่า อ่าความรู้สึกวันนี้ที่มารับรถแบบเย็นอย่างเงี้ยแต่งแบบเร่งด่วนอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีใจมากเลยพี่
ดีใจมากนะครับผม
ทันการเลย
อลังการเลยเนาะถูกใจไหมพี่
ครับ ครับถูกครับถูก
ถูกใจเนาะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถือนิดนึงอ่ะขยับเข้ามาด้านหน้าสักนิดครับ
ถูกใจมากครับ
ถูกใจวันนี้อ่าอ่าพี่พี่ผมเรียกพี่คำได้ไหม
ก็ได้ครับได้
โอเคเดี๋ยวเชิญด้านหน้าสักนิดครับ
ครับ ครับ
วันนี้พี่คำอยู่กับผมแล้วนะครับเป็นการแต่งรถที่ค่อนข้างจะเร็วมากๆแล้วก็ฉุกละหุกมากๆ
ครับ โอ้ภูมิใจมากเลยใช่ใช่ครับ
เต็มที่กับพี่มากเลยแต่ผมอยากจะถามความรู้สึกของพี่ว่า
<laughs> ครับ
มารับมารับรถวันนี้
ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใช่ใช่
เซอร์ไพรส์มาก ตั้งแต่วันจองยันจัดไฟแนนซ์แล้วก็มาวันนี้นะครับผมนะฮะยังไงวันนี้ผมนะฮะ
ครับ ครับ
Champ เซลล์ที่ปรึกษา
ครับ
การขายนะครับผมนะฮะยินดีให้บริการกับ
ครับ ครับ
พี่ทองคำนะครับเป็นลูกค้าที่น่ารักมาก
ครับ ครับ
แล้วก็โทรเช็คตลอดว่าแต่งถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะว่าลืมบอกนะครับผมนะคอนเซปต์งานนี้ อ่ารถคันนี้นะครับ ตกแต่งออกรถคันนี้เพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ แล้วก็วันแม่ด้วยที่จะถึงนี้
ครับครับ
อ่าคุณพี่ทองคำครับ รถคันนี้จะขับไปต่างจังหวัดไปจังหวัดอะไรครับ
อ่ะอุบล
ไปอุบลราชธานีนะครับผมไปหาญาติและครอบครัว
ครับ ครับ อ่าครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่ที่นั่นเอาขับรถใหม่ๆป้ายแดงแบบนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
ไปส่งให้ลูกค้าได้เออไม่ใช่ขอไปครับไปส่งให้ที่บ้านแล้วก็ให้แม่ใช่ไหมพี่
ให้แม่ ครับครับ ครับ
โอเคยังไงวันนี้ผมขออนุญาตส่งมอบแบบเป็นทางการเลยเพื่อให้พี่ทองคำ
ครับ ครับผม
ขับรถอย่างปลอดภัย แล้วก็
ครับ
ใช้รถคันนี้แล้วก็ขอให้มีโชคลาภขับดีปลอดภัย
ครับผมครับ
แล้วก็ขอให้พี่ทองคำกับครอบครัวมีความสุขมากๆนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ผมนะฮะขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อ่ะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราสตาร์ทอยู่เดี๋ยวสักครู่ก็เดี๋ยวขับออกไปได้เลยนะครับผมนะฮะยังไงนะครับฝากติดตามช่องผมด้วย
ครับผมครับ
Champ เซลล์นะครับผมที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้ผมกับพี่ทองคำนะครับเดี๋ยวขอให้พี่ทองคำขับรถกลับบ้านก่อนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีรถรุ่นไหนแต่งสไตล์ไหนนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเดิมๆหรือนะฮะหรือสนใจแบบไหนจะเป็นรุ่น เอเวอเรสต์นะครับหรือกระบะนะครับผมสามารถสอบถามผมเข้ามาได้วันนี้ผม Champ เซลล์นะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับให้เป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้คลิปหน้ามีรถรุ่นไหนนะครับฝากติดตามด้วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ